ลูกค้าคนที่หนึ่งนะคะ นั่งประจำที่แล้วนะคะ ใส่แมสด้วยเก่งจังเลยอะค่ะ คนดีค่ะ เดี๋ยวนี้ตาไม่กลัวแล้วนะ คนนี้ต่อคิวอยู่ฮะ พร้อมพร้อมวันนี้จะไม่งอแงใช่ไหมคะพี่ยุ พี่ยุ
ตามหล่อ
วันนี้พี่ยุจะไม่งอแงมาดูตากัน โอ้โหหล่อแล้วค่ะ โอ้ตาเก่งจังเลยอะลูก จะเต้นละจะเต้นละ ละเอียดมากเลยนะคะ นี่ เป๊ะมากเลย
ก็เก่ง ก็เก่ง เด็กจะได้หล่อขึ้น
จัดทรงแล้วครับผม โอ้โห หล่อสุดๆไปเลย นี่โอปป้าจากไหนฮะ เมียงดงเปล่าฮะ เสร็จแล้วครับโอ้ อะไรอะลูกอันนี้อะไรคะ <laughs> ขอไก่โห หล่อจังเลยค่ะ คุณค่ะ คุณรู้สึกไงกับผมทรงใหม่คะ
นี้ผมมีตัวนี้ผมมีตัวนี้
ผมอยู่ตรงนี้
ผมมีตัวนี้
ตาพี่ยุแล้ว เราจะไม่เป็นสิงโตอีกต่อไป นี่เราเน้นตัดตรงผมข้างหูนะคะ โอ้โห ดูขนตา ขนตาพี่ยุ นี่ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ก็คือผมตรงนี้ทิ่มหูพี่ยุแล้วบางทีเขาก็เลยคันเนาะ พี่ยุเก่งมาก ปกติคือแบบพี่ยุจะร้องไห้นะคะ วันนี้ไม่ร้องแล้วเป็นหนุ่มแล้ว ป๊าป๊านะคะ เป็นผู้ควบคุมการผลิตนะคะ เอาให้หล่อเลยนะป๊าป๊านะ ตัดทรงเดียวกับป๊าเลยดีไหมคะ
โกนหัวยังหล่อเลย
โกนหัว
โกนหัวยังหล่อเลยพี่
นี่พี่ยุเก่งจังเลยลูก ให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ หล่อจังเลย ไม่เป็นหัวสิงโตแล้ว นี่น่ารัก โอ้โห เท่จริงๆเลย เสร็จแล้วครับ เป็นหนุ่มเลยอะลูก เดี๋ยวเราจะมาเซ็ตผมกันต่อด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูฟิน ไม่เอาแล้ว เราจะไม่เป็นสิงโตแล้วนะคะ ดีไหมคะป๊าป๊า
อืม
ต้องใช้ไดช่วยเลย หล่อจังถ่ายรูปให้อยู่นะคะไม่เป็นสิงโตแล้ว
ไหนพี่ยุหันสิ พี่ยุ มองฟ้าก่อนสิ
อุ้ยโอ้โหหนูดึงพวงมาลัยหลุดเลยเหรอลูก
พี่ยุนี่อะไรครับพี่ยุนี่อะไรลูก
พี่ยูนี่อะไรเหรอ พี่ยู ดึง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  ยู ไดโนเสาร์ หล่อจังเลยกล้องป๊าป๊าสวยจังเลยค่ะ เสร็จแล้วสองคนครับ
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
โอ้ยตัวอะไรมา เอ้ยกลัวกลัวกลัวอ้าว เอ้ย กลัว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  เว้ย
ตัวอย่าเอา
อ้าวกลัวแล้วอยากเอาได้ไงอะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่ยุ
ตัว